ว่าละหมาดเสร็จให้สลาม ยกมือตั้งบนศีรษะแล้วขอดุอามีหะดีษศอฮีฮ์หรือไม่
จะถามตรงยกมือหรือจะถามตรงดูโอ
ให้การขอดุอาหลังละหมาดเนี่ยมันมีสิอาจารย์
เพราะมันนี่เนี่ย มันมีแฝงอยู่ไม่ใช่ เขาไม่ได้ถามเรื่อง ขอดูอาในขณะละหมาดเสร็จแล้ว
ครับ แต่ปัญหาคือยกมือหรือไงอีก
เขา ไม่ใช่ เอาอ่านใหม่สิ
ละหมาดเสร็จ
อ่านแล้วฟังมันนี่สิ ผมน่ะฟังไปอีกอย่างหนึ่งแล้วไปเข้าใจอีกอย่าง
ครับ
ละหมาดเสร็จให้สลาม ยกมือตั้งบนศีรษะ แล้วขอดุอามีหะดีษศอฮีฮ์ไหม มันจะเข้าใจกันไปยังไง ผมเข้าใจว่าอย่างนี้ ผมเข้าใจว่า เวลาละหมาดอัสสลามุอะลัยกุมวะ
มันขวาก็สิสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์สลามอะลัยกุม
นะ มันอย่างนี้
อ๋อยกมือรออย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ขอดุอา
อ๋อ
ก่อนแล้วก็เอามาลงมาลูบหน้าไม่รู้จะเข้าใจคำถามกันหรือเปล่า
ครับครับ
หรืออาจารย์โรชิดินว่าละหมาดเสร็จแล้วสลามอะลัยกุมเรียบร้อยแล้วแล้วก็มายกมือขอดุอาอย่างนี้
เราจะขอดุอาบนตั้งศีรษะอย่างเงี้ยนะ
เอาอย่างไงเราตกลงถามตรงไหนอ่ะ
ไม่ คงจะอย่างแรกที่อาจารย์ว่าแหละ
มันสื่อไป
เอามือมาตั้งรออย่างงี้
ได้หลายอย่าง
บนตั้งรอบนศีรษะพอให้สลาม ตอนให้สลามเสร็จสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์แล้วก็ลูบควับ
ก็ไม่รูปดูออก่อน
อ๋อมีดูออด้วย
มีดูออก่อนแล้วก็ค่อยรูป
ว่ายังไงดูออมัน
ไม่รู้สิเขาว่าอะไรกัน ผมเคยถามเนี่ย เวลา คนบ้านเราเนี่ยจะชินในเรื่องของการรับดูอารับบัง พอเขาบังเสร็จอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรก็ไล่ได้ไปแล้วนะ
ครับเอา
ตอนลงท้าย อาซานอ่ะ
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
อัลลอฮุมมะร็อบบะฮาซิฮิต
อัลลอฮุมมะร็อบบะฮาซิฮิดดะวะติตามะวะศอลาตินกออิมะ
ชินกับการรับบัง
ครับ
พอเขาอิกอมะดีอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดุ
อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ฮัยยะลัสศอลาฮ์ฮัยยะลัลฟะลาห์กอดกอมะติศอลาห์กอดกอมก็ว่าพอเวลาเขา
ไล่ได้ไป อ๋อ
ว่าจบ
ลาอิลาฮะ รับอิกอมะ
รับอีกอมะอีก
ก็มีผู้ใหญ่หลายคนรับอิกอมะเราก็เห็นว่าเอ๊ะ
มันมีด้วย
รับอิกอมะ
คือตัวบทหะดีษที่นบีสอนแค่รับอาซานรับอิกอมะเนี่ยไม่มี
ก็นั่นน่ะสิ มันความที่ติดไง
มันติด
ความที่ติดก็เลยมีตัวอารับอิกอมะด้วยรับมือก่อนจะไปเข้าซอฟ
ครับ
ไอ้เราก็เอ๊ะ ทำยังไงดีวะ ก็เลยแกล้งโง่นะ
ครับ
ก็โง่จริงๆนั่นแหละโง่จริงๆมันจะไปตะแกล้งโง่เวลาละหมาดเสร็จเราก็ถาม ว่ายี
วะยี
ดูอารับอิกอมะต้นไหนนะที่อัฟดอนที่ดีอ่ะ
วะยีว่าไงอาจารย์
วะยีก็นึก
นึก
ไม่มีอาจารย์ฮะไม่มีอ่ะ ไม่มีนะอาจารย์ เอาคือบางครั้งไอ้วิธีการในการที่เราจะไป
จะไปสอนเนี่ยมันต้อง รู้จักวิธีที่จะให้เกิดความไม่การขัดแย้งกัน
แต่บางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้เจตนานะแต่เขาติดมา
ครับติดมา
เขาติดเพราะว่าติดจากไหนติดจากตอนรับอาซาน
ครับอืม
พอเขามาอิกอมะก็เลย
อืม
มารับด้วยเสร็จแล้วค่อยๆเดินเข้าซอฟเพราะว่าพออิกอมะเนี่ยคือต้องจัดซอฟแล้วเข้าซอฟแล้ว
อืม
ไม่มี
อัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะญันนะห์อย่างงี้ป่ะ มันก็มีความหมายนะ มีตัวบทหะดีษเหมือนกันนะการขอเนี่ยอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลญันนะห์ขอให้ได้รับสวรรค์
ก็นี่ก็ต้องป้อง บางคนนี่ป้องตั้งเลยตั้งเป็นเกณฑ์ป้องหรือบางคนก็แค่
ตั้งรอไว้
อย่างนี้คือไอ้วิธีการอย่างเงี้ยที่เราบอกว่าให้สลามแล้วมันไม่มีในตัวบทหะดีษที่ศอฮีฮ์
ครับ
เมื่อมันไม่มีอย่างนี้แล้วไอ้ดูอาอย่างนี้มัน
อืม
ไม่ต้องถามต่อละ
ครับ
เพราะมันไม่มีสุนนะห์ของท่านนบีให้กระทำก็มีบางคนไปอ้างหะดีษเกี่ยวกับเรื่องของการลูบหน้า
อืม
เพราะแต่จริงๆแล้ว คำว่าลูบกับคำว่าตะปัด
อืม
มันไม่เหมือนกัน
คนละคำนะ
ไหนลองตะปัดดูสิ
ตะปัด
ลูบ
<laughs> รูปเลยรูป
ปัญหาว่า มันมีที่ไปเอาหะดีษในเรื่องของ การที่นบีตะปัด
ฝุ่นทราย
ฝุ่นทรายออก
เพราะว่านบีเนี่ยไม่มีผ้าปูละหมาดสวยๆอย่างบ้านเรา ก็สุญูดไปบนดินบนทราย
คือถ้าในขณะที่กำลังละหมาดนะ
ครับ
ถ้าฟ้าทรายมันติดฝุ่นมันติดก็อย่าไปตะปัดออก
อืม
ในช่วงนั้น
ครับ
เพราะท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
สลาม
เห็นวัยรุ่น ซอฮาบะห์ที่ยังเป็นรุ่นอยู่เนี่ยเวลาจะเอาหน้าผากจดพื้นเวลาจะสุญูดก็ แล้วก็ค่อยเอาหน้าผากวาง
อืม คือ
คือเป่าฝุ่นเป่าทรายเป่าฝุ่น แล้วก็เอาหน้าผากวาง
จะบอกอย่างนี้นะสำอางไหมกลัวเปื้อน
นบี
อืม
เวลาใช้กับซอฮาบะห์เราก็ต้องระวังคำพูดนิดหนึ่งนบีบอกว่าตาริบัตบัตวะจฮะกะ
ครับ อืมกลัวจะ
นบีบอกอย่าไม่ต้องไปเป่าไม่ต้องไปปัดมันให้ฝุ่นเนี่ยมันติดหน้าผากนั่นแหละ
ไม่ต้องไปปัดอืม ครับ
ในขณะที่กำลังละหมาดเนี่ย
อืม
ไม่ใช่พอจะลงทีก็เป่าทีนึงพอจะลงทีก็เป่าทีนึงเอาหน้าผากจดพื้นนบีบอกไม่ต้องอย่าไปทำอย่างนั้น
อืมเห็นเป่าฝุ่น
เอาหน้าผากลงไปเลยตาริบัตวะจฮะกะให้ฝุ่นมันติดหน้าผากอะไร
อืม ครับ ครับ
ตอนนี้ว่าเวลาละหมาดเสร็จจะตะปัดมันออกก็เชิญสิ
อืม
เพราะงั้นเราก็ถามว่าไอ้ตะปัดกับลูบมันเหมือนกันไหม
ครับไม่เหมือน
แล้วถามว่าเอาพอละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยนบีเคยตะปัดไหม
อืม
ก็เคย
เคยมี
แล้วถามว่าเอ้าทำทุกครั้งไหม
อืมไม่ได้ทุกครั้ง
ไม่ใช่ทุกครั้งเพราะงั้นมันคือถ้ามันเป็นซุนนะห์มันจะถือว่ามันเป็นซุนนะห์แต่ตอนที่นบีไม่ได้ตะปัดมันก็เป็นซุนนะห์ไม่ใช่หรือ
ครับ อืม
ถ้าจะถือว่ามันเป็นซุนนะห์
เพราะนบีไม่ได้ทำทุกครั้ง
ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเงื่อนไขหรือกฎเกณฑ์หรือเป็นชูรูตใดๆของการละหมาดเลย
ครับ
ไอ้เรื่องนี้เพราะอะไรเพราะ มันสิ้นสุดการละหมาดแล้วก็อย่าไปเอาอันนี้มาพ่วงมาต่อเพราะว่าท่านหญิงไอชาก็บอกว่าแกนยัฟตะติฮุสศอลาตบิตตักบีรนบีเนี่ยเริ่มละหมาดด้วยการตักบีรวะยัคตะติมุสศอลาตบิตตัสลีมนบีสิ้นสุดการละหมาดด้วยการให้สลาม
อืม อืม ให้สลาม
ตอนนี้พอพูดถึงการให้สลามเนี่ยในระดับมัซฮับก็บอกว่า ให้สลามข้างขวาเนี่ยมันเป็นวาญิบ
ครับจำเป็นที่จะต้องให้สลาม
ถือว่าซอออกละหมาดละ
ครับ
แต่ให้ข้างซ้ายเนี่ยมันเป็นสุนนะ
อืม
เพราะงั้นเวลาจะออกจากละหมาดเนี่ยให้ข้างขวาอย่างเดียว และเกิดพออัสสลามุอะลัยกุมตดปืด
ครับ
ยังไม่ทันให้ข้างซ้ายเลย
ครับละหมาดใช้ได้แล้ว
ได้ยัง
อืมก็มันจะวาญิบมันผ่านไปแล้วนี่
เพราะข้างซ้ายมันเป็นสุนนะ
ข้างซ้ายซุนนะ อืม
แล้วไอ้อย่างนี้ล่ะ
อืมไอ้อย่างนี้ก็จบ
ต่อจากนี้ มันอยู่ในฮุกกลมไหนเนี่ย
อืมไม่มีตัวบทแล้ว ไม่มี
ไม่มีที่จะมาทำมาพ่วงทำเป็นพิธีกรรมแล้วก็จะมีดูโออะไรผสมอีกนะ
ครับ
มันก็ไม่ใช่ละ
อืม
มันสุดที่กา
ให้สลับ
รให้สลาม
อืมอาจารย์ เหลือบดูเวลา